ใครจื่อซื้อแล้วใดเนี่ย
มาเด้อพี่น้องกินสุกี้พี่น้อง
อันนี้ฝากแม่จะเด้อ เห็ดเผาะ
ขอบคุณค่ะ
ได้กินแต่ย่ามมันถือนี่ละล่ะเอ้ย
เด้อพี่น้องมาแม็กไข่เห็ดเผาะถุงหนึ่ง
งานตมช่องเม็ก จนตำรวจตมแนมหน้า เป็นจังใดน้อ เจ้ามาขายโลเท่าใด
โลละ100
โลละ100เห็ดเผาะเห็ดเผาะหยัง
เห็ดเผาะหนัง
หนังหยัง หนังโพนทอง หนังปากเซ หนังลาว อ้าวหน้าด่านช่องเม็กเด้อครับเห็ดเผาะอ่อนๆโอ้ยเป็นตะแกงของหมออยู่ โลได้กอกละ100เดียว
โลละ100เดียว
10ขีดเลยบ่ งง โลหนึ่ง10ขีดได้บ่ จะขีดลูกละ10โอ้ยมันคืออ่อนดีแท้ล่ะ อ่อนปานคนมันเมื่อบ้านนี่เมาแล้วเด้นี่
ไปเที่ยวลาวอีกแล้ว
ลุงสิไปพุ่น ถ้าลุงไปพี่ลุงสิซื้อเมื่อเบิดเด้นี่
ซอยร้านเนี่ย
จะกี่ซื้อไปยังไงที่วันนี้สิไปขาไปเลยนี่
มาทายข่อยได้ก็สิเห็นหน้าข่อย
ไว้ก็ทายโฆษณาให้ โลละ100เด้อครับหน้าด่านช่องเม็กสิมันหนังหรือไฟก็สร้างล่ะมันอ่อนมันแซ่บอยู่ดอกนี่ อ้าวยิ้ม ขนมหยังแซ่บที่สุด
แซ่บว่าสุยางค่ะ
คนไทยหรือคนลาว
คนลาว
เว้าข่าชัดเจนแห้งเลยนี่น้องซื้อหยังเกาะ
หนูดำค่ะ
หนูดำ
จ้า
ต้องได้ซื้อซอยดาดากัสนะ
ซื้อที่ไหนคะ
ซื้อที่ละค่ะอีหยังเนาะค่ะ
อร่อย
หน้าด่านช่องเม็กเด้อครับ สงสัยช่วงนี้ก็ปิดเทอมบ่ บ่ได้เซาเฮียนน่ะ เซาเฮียนแล้วบ่
จ้าจบแล้ว
จบแล้วเด้อ ร้านหนูดำเพิ่นมาขายขนมอยู่หน้าด่านช่องเม็กเด้อครับ เดี๋ยวคุยสาวลาวก็บ่ต้องข้ามไปดอกถ้าบ่มีพาสปอร์ตนั่นมาหาคุยอยู่หน้าด่านนี่ซื้อขนมซอยเหล้านี่ หนูดำบ้านอยู่ไสอะ
อยู่สองเมกค่ะ
บ้านเกิดไหม
มันเกิดอยู่วังเตา
เอาเจาะนี่
จ้า
ไข่ลูกเป็ด ผักอีคู่ก็มีเด้อบ่ต้องไปหอดอัน ปากซองแดนงาม แล้วขนมานี่อือคืออยู่
คนมาขายอยู่ซองนี้
บ่มันบักสม
มาไข่
บักไข่เด้อมันหน่วยใหญ่หายแต่ป๊าดตัวบักไข่กระดอกกระเดี่ย มีทั้งบักไข่มีทั้งไข่
ไข่ลูก ถ้าผักอีคู่พอ
อลังการ
จ้าโลละ100เดียวจ้า
ว่าถือกระดอกกระเดี่ยอ่อนก็อ่อนเด้อล่อดอยเดียว
อ่อนๆจ้าบอกคุณมาซื้อค่ะ
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
อ่อนๆงามงาม
ไทยอุบลคนไทย ทั้งหลายหน้าด่านช่องเม็กเด้อบ่ต้องข้ามบ่ต้องเสียค่าหยังจอดหน้าด่านย่างคำมาครับเฮ็ดผอโลละ100
บ่ได้ค่ะไปไสบ่ได้เสียค่ารถค่าเรือ
บ่ได้โอบขี้ดงขี้ดินดอกธรรมชาติ
แม่นค่ะดีค่ะ
เออนี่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 พี่น้องลาวเฮาขนมาให้เรา โลละ100เดียว
บ่มีคนมาเลย
อ่อนๆเด้ออ่อนๆหนังตัวนี้
จ้า จ้า
โอ้ยเห็ดเพาะหนังเลยครับอ่อนๆ เพี้ย อ่อนๆ อ่อนกว่าคนล่างอีก
แมน หลังเจเด้อค่ะ
ล้างแล้วโลเท่าไหร่
โลละ100จ้ะ
ล้างแล้วก็ร้อย
ค่ะ
อ้าวล้างแล้วก็ร้อย แกงแล้วเด้
แกงแล้วก็100คือเก่าค่ะ
โอ้ย <laughs> เห็ดเผาะงามๆเด้อครับว่าจังได๋ก็
ยังมาแกงอยู่บ้านถ้าผมมันกลับมามาซื้อ
โดย
จ้า
<laughs> เมาเมาใหญ่เมาเมาเมา ฝากพี่ฝากน้องไปนำ
ขายดิบขายดี
อ่อนๆอ่อนๆเด้อ ไปตามาซื้อไปขายต่อเด้อครับหน้าด่านช่องเม็กช่องนี้เฮ็ดอ่อนๆ มาใหม่ๆนี่
แม่อ่อนๆ
พอหนังเด้อครับหนังลาว เท่าไรก็บักลาคู่นี่ เท่าไรคู่นี่ ฮะ โลละ100แถมคู่ บ่ได้แถมคู่บ่ ใส่สั่งเบิ่งกันน่ะ เฮ็ดเบิ่งกันน่ะ ซื้อซอยนี่มา ฮะ เป็ดจักโลแล้วล่ะ โลหนึ่งใส่ถุงใส่ถุง เอา2 โลไป2 โลอีกโลหนึ่งลูก อ่อนแม่นบ่นี่รับประกันแม่นบ่นี่
เล็กโล
2 โล 2 โลจะขีด
โลหนึ่ง
อันนี้โลหนึ่ง2 โล2ถุงบัตร
ก็จังว่าสร้างบุคคลยามกลับแน่วะ
เออ ซื้อ500นี่สิบ่กินจนข้านออกพุ่นติ
500แล้วสิเวปิดไว้แล้ววะ
มาเด้อพี่น้องหน้าด่านช่องเม็กอันนี้100เด้อถุงนี่ ข่อยคิดพ่อข่อยซื้อแต่คุณนะ ยุ้มใส่ตากับบ่เต็ม200ฮะ เอาไปโลด2 โลเขาได้ก่อ
2 โล180
ให้200เด้ ข่อยกำลังสิข้ามไปบ้านเจ้าพูน
เฮ็ดหลายไปแล้ว
นี่ก็จะฝากหัวหน้าอยู่นี่นี่อยู่ป้อมนี่
อันนี้คู่ละ250อ่อน
คุละ250 220ก็ได้หน้าด่านช่องเม็กเด้อครับ เฮ็ดบวกปื๊ดตัว ไม่ใหญ่คักใหญ่เนี่ยแต่หอมห่วยๆเห็ดเผาะก็อ่อน
ถังละ200
ถังละ200ครับ ให้ถังพร้อม
แถมถัง
บุ้ย ได้ทุกอย่างว่าจะสื่อซอย หน้าด่านช่องเม็กเด้อครับอยากได้เฮ็ดไปขายต่อ หรือว่าพี่น้องอยากได้ฝากต้อนพี่น้องพี่น้องฝากพี่น้องหรือว่าอยากซื้อไปเก็บไว้ตู้เย็น พิจารณาหน้าด่านช่องเม็กเด้อโลละ100เมื่อกี้นี่ซื้อ2 โลน้องเพิ่นว่า180นี่สิลดอีกอยู่เด้นี่ถือก็แห้งนะ โอ้ยคักคักสาวลาวใต้ เฮ็ดบาปหัวใจ อ้ายแท้เด้
เฮ้เฮ้เฮ้
เฮ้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  เอาคือสีงามขึ้นกว่าเก่า
หึ
อาดเป็นแสเป็นสาวเอิมเติมขึ้นกว่าเก่าเด้อ
หนาเขาหูบเขาห้างไงเนี่ย
ลูกสาวเด้อ ฮะ
หนาเขาหูบเขาห้างนี่
วุ้ยหน้าเขาหูบเขาหาง
งามกว่าแต่ก่อน แมน
มันเจิดแห้งความงาม
งามที่สุดในเมืองลาวเลยว่าแนวแนว
โอ้
ขั้นอยู่ผู้เดียวก็เมืองลาวเลย
โอ้ ใครจือซื้อแล้วใดเนี่ย
มาเด้อพี่น้องกินสุกี้พี่น้อง
หน้าด่านช่องเมกเด้อครับหมองเก้าอะละถามหาแล้วโลดขายน้ำบักพร้าวน้ำปั่นอะโวคาโด เอายังผู้บ่าวเฟซผู้สาวบ่มา อุ้ยอาลิ ทายน้องเราประมาณ อาจจะ2 ปีอะ ตะกี้
โอ้ยสิเว้าอีหยังว่า2
มัน
ปีจะหากันมาเมื่อนั้น
บ่แม่นหมายความว่าตะเริ่มทายพูนพอเจ้าอยู่ร้านนี่ล่ะตะกี้จะเป็นเด็กน้อยคือเลือดขลาด
อ๋อ เฮาตะกี้กันเป็นยังเต้นเนาะฝนตกแล้วเฮาก็เฮ็ดจังซี่
แม่น แม่นบัดนี้ผิวเจ้าก็ยังบ่กลืนกันข้อกับหนายังคนละสีอยู่
แม่น
โอ้ยเดี๋ยวนี้งามแฮงเด้อครับเริ่มเป็นสาวขึ้น10พอได้เนาะ
บัดนี้งามแห้ง
16 17นี่ล่ะ แม่นบ่
16
16
ตอนนั้นมาตอนนั้น 14
14 แม่น
แม่น
ยังคือเลือดขลาดอยู่แม่จะเด้อ เฮ็ดพอ
ขอบคุณค่ะ
ได้กินแต่ยามมันถือนี่ล่ะล่ะเอ้ย
นี่เด้อพี่น้องบ่แม็กไข่เฮ็ดพอถุงหนึ่งถุงใหญ่ๆจะบาทใหญ่
100เดียว
ร้อยเดียวบอก
เขาขายถือกอยู่นี่ จากด้านช่องเมกหันหน้ามาทางพี่อยู่ฝั่งซ้ายมือย่างมาประมาณ50 เมตรนี่ล่ะ เห็นบักพร้าวได้หลายเด่นเราขายอยู่นี่ล่ะ สนใจก็ซื้อซอยน้องแล้วในพุละแก้ว2 แก้ว โฆษณาให้เขาเจ้านำ
เพื่อนอะไรยัง
เฮ็ดจากเมืองลาวเด้อ
มีเฮ็ดพอหนังกล้วยป้าแหงป้ากระเต้ามีเบิร์ดครบสุดอยู่ห่างตรงขามกันถ้าอย่างไรของเราบ่ตกลงไปเล่าอยู่นี่มีพอ
โอเคโอเค ผมเดินทางเข้าด่านช่องเม็ก เข้าตะหอดเมืองโพนทอง เจออัน ผู้เอิ้นค่าคุ้มครองเท่าไรเกาะ
10
อิหยัง10,000 กีบ แต่มาสิเมี10,000 กีบ ขอให้ติปผู้สาวเบิดเหรอ20 บาทได้บ่
เอา
เอา ค่าคุ้มครอง20 บาทหลายกว่า10บ่ายสองเครื่องขามด่านมา ตลาดแรงโพนทองเด้อครับ กำลังคึกคัก เอเล่เอเล่อหย่างบูแนวส้มส้มพี่น้อง เบิ่งกระดานเบิ่งกระดานมีกินนู่นมี เห็ดเผาะ เฮ็ดอีหยังบู้บาดนี่ สามามุนอุ้ยปุ้ยบาดนี่ เฮ้ย คักอีหลีโลเท่าใดเห็ดเผาะมื้อนี้
เห็ดเผาะขายโล40พอนางโล120,000
โล40,000พอฝ่าย40,000จัก65บาทไป อ้าว คักกว่าเก่าบาท อยู่ด่าน100อยู่นี่60-70บาท
ถือกว่ากันได้เนาะ
บักลิ้นจี มาจากธุรกิจทางน้ำธุรกิจการบินของป่า บักม่วงแผ่น เดี๋ยวมาจะมาซื้อซอยเราจักอัน ออกไปเบิดเดินนำคันทงคันแท่ น้ำหัวน้ำสวนกอโจดกอไม้กอไล ออกไปเบิดออกเป็นออก อีหยังละออก
เฮ็ดออกโอเคเฮ็ดออก
เฮ็ดออก ถุงเท่าไหร่ละน้องนี่
ตัวล่างเดียวทงละ70
100เรียว70,000ครับ110บาท รวมๆอ่อนๆ อ่อนคือไม่ขาดนะอ่อนๆเป็นตะสดเป็นตะสด
นะแห่งดี
หอย มันห่อนแต่ว่าคือวี่ให้มัน โอ้ยหอยห่อน ขายถูกเด้อมื้อนี้ อุ้ยอีหยังบาทนี่แน่ไม่ไกลเขาว่ามันงูเหลือมใหญ่บ่แม่นเด้อ อุ้ย สมัยตัวใหญ่กระดอกกระเดียแท้บ้านเจ้าเอิ้นปลาหยัง
ปลาหลาด
ปลาหลาด ตัวปลาหลาดนั่นบ่ อู้ใหญ่อีหลีเด้อแขนหนึ่งพุ่นน่ะบาด ขายเป็นโตบ่
ขายเป็นโต
อืดปลาหลาดใหญ่ คักคักคัก เฮ็ดผอเด้อช่วงนี้ออกเป็นออก ฝนก็ดีดีโพ้นท้องน้ำเต็มคันทุกไฮ่ จะน้อยก็ว่าดำหน้า อืดไม่ใหญ่ สมัยใดจะรุ่นเจ้าของมาบัด
มันบ่มีจังได๋
เอ้ย เฮ็ดจังไดเท่าใดบัดนี้
เฮ็ดกองละ25
เฮ็ดกองละ25
เออสองกอง45ก็ได้
กองละประมาณ40บาทนี่แหละครับ
ซื้อซอยได้เด้อ
ฮอตมาได้บ่ได้เมื่อ ไปพุ่นแฮงบ่มีหม่องแกงเด้ ลบมือเฮือนนึงว่าไข่ ถือกว่าเก่าแล้วเด้อครับเห็ดผอ
ไปเที่ยวไปเที่ยวเนาะ
อีหยังก็จะขายถือลงเรื่อย
มันหลายนี่แหละ
ๆโลเท่าไหร่บัดนี้
แพงให้ตีซื้อแพงๆให้
โลเท่าไหร่นี่
โลละแสน
ยังค่าดองตก
โลละ150เฮ็ดดินมาแล้วเด้อครับ อุ้ยเราเลือกเอาตะลุ่นเก่ามา ข้าจะเก็บเห็ดเพาะให้ดินจนเฒ่าเบิด บาด เห็ดเพาะ อ่อนๆ ธรรมศาสตร์เด้อ บ่ได้เลี้ยงคือบ้านเฮาเด้อครับ หัวสละอวก
โอ้ยยังสิสะหัว
หัวสละอวกก็หวกตัว ใส่ขี้เรียบร้อย เห็ดปวกกระปู ขายจังไดบัดนี้
กองละเศร้า
จะมาตักลงปานเฮ็ดบักม่วงแผ่นแต่บัดนี้ กองละ20,000 31 บาท ออมหน่อยหนึ่ง ผักแวนมาแล้วเด้อธรรมศาสตร์ เห็ด ล่างก็มีบ่ล่างก็มี เห็ดเท้าแฮดก็มี บ้านเจริญเห็ดยังเกาะ เห็ดตีขายอะไร
ขายสินค้าอยู่บอก
ขายยังลูก
ขายสินค้าอยู่
ขายยัง ใส่ถุง นี่ใส่ถุงซื้อซอย
ไปซื้อซอย
มัดเท่าไหร่ คือบ่มีเงินกีบเนาะบัดนี้ 5,000 บ่
แม่น15,000เบิดสิ
เบิดนี่
น้ำได้ขายแบบนี้ เออ ขาย
ยิ้ม
ร้านน้อย เออยิ้มให้มันได้ที่ลูก
โอ้ย บ่ยิ้มบ่หือบ่อือบ่อือ บ่มีปฏิกิริยา อยากกินขนมอย่างเดียว มาขายกับหลานหน่อยหัวจิงไข่ ตลาดโพนทองเด้อครับ ตลาดแรงบ้านเฮา นบ
นกพอดีนกพอดีนกนกไปไว้ไว้โอ้ยมันตะหน้าบ่จักนะ เอาไปลูกเอาไปนกพอดีนกพอดี โอ้ยหวานนอกเนี่ย
โอ้ อ้าวบ่แม่นเห็ดป่าตัวนี้ เห็ดปลูก เห็ดนี่ก็ เห็ดนางฟ้า คนขายเด้นางฟ้าอยู่บ่ นางฟ้าบ่ เห็ดนางฟ้า อีหยังซั่นนี่ เบี้ยบักเขียบก็มี ปลูกในบ่ โอ้ ปิดเทอมเด้อช่วงนี้ บ่ได้เล่นอยู่บ้านลาลาเด้อแม่ใส่มาตลาด มาพอได้บี้แมงวันว่าซั่น ขายได้จักลำแล้วลูกล่ะ ขายไปแล้ว2 ลำ ธุรกิจการบิน ลุงซื้อบักเพชรซอยนะเอาใส่ถุงเลยเด้อ เออ เก่งเว้ยจังมาขาขาย ใครก็เล่นน้ำอยู่บ้าน เต็มคันแห่คักบ่ปีนี้ ขากอีดี เท่าไหร่ลูก ฮะ จักพัน เพชรมันบ่นี่ต้องซิมให้ลุงเบิ่งนำเด้
ซิมก่อนไปสิลูก
ผู้ใดสั่นผู้นั้น
ร้านน้อง
ลุงเติมให้ขนม10,000 อย่าปอได้กอกละ ป.3 เออ มื้อหน้ามาเด้อ วันนี้แม่ใส่เด้อ มาโลด เห็ดเผาะ หางเครื่องหน่อไม้ หน่อไม้อ่อน อืด
มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว
ขมบ่ขม แต่ว่าก็ชื่อเพี้ยคือกันเด้อครับ
ซื้อไข่ซอย
ปลาเพี้ย โลเท่าไหร่
โล 70
70,000 อยากได้ถืกกว่านี้ มันไปซื้ออยู่เมืองโขง
เจ้าลูก
เราหาบมาไกล
มาแปดหน่วย
ขายไข่
ซอยนี่พ่อยาโต ซื้อซอย
ข้อยเคยซื้อซอยเจ้าแล้วเด้
โอ้ย ซื้อก็ซื้ออีกตัว คงหากินวันๆ เนาะ
เท่าไหร่ไข่
40 10 หน่วย
เอาไปเฮ็ดจังไดล่ะ
เอาไปทอด เอาไปคั่ว
บ่มีหม้อ บ่มีต้ม บ่มีเตา บ่มีเตา
ตายเลย อันนั้น
เอามา
ซื้อซอยนี่เห็นมากะดีคนข่อยหากินเป็นวันๆ ได้เลี้ยงผัวขี้เหล้าได้ ผัวเมาแต่เหล้าบ่เฮ็ดหยัง เฮ็ดจังไดกะสั่ง
เดี๋ยวข้อยถามแหน่
เออ
ตอนที่เจ้าแต่งงานกันใหม่ๆ ลาวกินเหล้าอยู่บ่
บ่ คันกินบ่เอา
บ่กินเหล้า
เออ
อ้าว แล้วมาเสียคนช่วงใด
เออ มาเสียคนตอนเฒ่า
โอ้ย
ขอบคุณค่ะ
มาเสียคนตอนเฒ่าว่าซั่น
ค่ะ
โอ้ ตอนได้แต่งใหม่ๆ นี่บ่กินเหล้า
บ่
เป็นคนฮู้ผู้ดี
เออ
อยู่มาหลายปีดีดากกินบ่บัดนี้
เออ แลกเหล้าบัดนี้
แล้วเลิกบ่ได้บ่
บ่
ก็ติดเลย
ติดเลย จนเฒ่าตายพุ้นละว่า
ติดเหล้ากับติดสาวอันใดดีกว่ากัน
ติดเหล้าดีกว่า
เออ แล้วดีอยู่ดอกซั่นนะ ล้างแล้ว ขาวๆ ออกหลายบ่ ออกหลายบ่
หลาย
ออกหลายบ่ช่วงนี้
ออกหลาย
ออกไปเบิดน้ำคันไทยคันนาก็มีออกบ่
แม่น
ฝ้ายหรือหนังนี่
ปนกัน
ปน เป็นหยังคือบ่แยก
บ่
อยู่บ้านใด
อยู่บ้านใหม่
บ้านใหม่เลยเนาะ
บ้านใหม่นาสมหวัง
โอ้ ออกหลายเด้อ ทางบ้านใหม่นาสมหวัง ถ้าผู้ใดว่าอยากซื้อก็ไปเก็บเอา นำคันไถนาเขาเจ้า อีกหนึ่งตลาดเด้อครับ ยามมื้อแลง โพนทอง เว้าไปแล้ว โพนทองนี่ก็เป็นอุบลเก่าเด้ แต่สมัยแต่กี้เป็นอุบลเด้ ถามว่าเป็นหยังผมคือว่าจั่งซั้น ผมเห็นครูคนหนึ่งเพิ่นเป็น FC แต่กี้ผมสอนอยู่โพนทองหมดแล้วว่าซั่น บัดนี้สมัยเพิ่นเขาปันดินแดนกัน เขาก็ให้เลือกว่าสิอยู่ฝั่งลาวหรือสิไปอยู่ฝั่งไทย อ้ายลาวอยู่ฝั่งลาว แต่ว่าลาวไปอยู่ฝั่งไทยว่าซั่น หม่องนี้ก็ถือว่าเป็นดินแดนไทย แต่สมัยแต่กี้กับพี่น้องกันเบิดแล้วนี่ ก็ซื้อซอยผู้ละน้อยๆ พี่น้องก็ได้ นี่เด้พี่น้องเฮาคือกันมามุนคักมุนเนี่ยจ้ะ
มันถือฝนเลย
ปื้อ มันกำลังตูมขึ้นมาฝนก็ใส่เข้าไป
ฝนใส่มัน
เลยเป็นสภาพนี่แต่ว่าแกงแซ่บเด้อเฮ็ดดิน
เฮ็ดดิน
คักอีหลี เรามาเป็นเข่งเลย พอได้อยู่ได้กินอยู่เด้อครับเว้าเรื่องอาหารก็ได้ ยึดแน่ก็แต่เงินนี่ล่ะอ้ายแล้ววะ <laughs> เว้าเรื่องได้อยู่ได้กินก็พอมีอยู่เนาะ
มี
เออพอแล้วอยู่ ยากแต่เงินเนาะนี่ฮอดบ้านอันนี้ บ้านเจริญบ้านเนี่ยก็
บ้านตะมู
ตบนี่มูบเลย
บ่ทันตบครับเห็น
มูบแล้ว
บ่ทันตบซ้ำนะหมูก่อน
มีแต่แนวไว้แต่แซ่บเด้อครับ โอ้ มีหม่องเฮ็ดมีหม่องเฮ็ดกินซื้อก็ซื้อซอยเขานี่เอ้าเอาวะ <laughs> เจ้ายังบ่เอา เอาหอยเอาหยังบ่ มีหอยมีเห็ด ละไอ้ว่าจะมาซื้อซอย ผลิตภัณฑ์ติดแขวอันเท่าใด
โล90
โล90อันละโลบ่น่ะ เป็นบักม่วงหยัง บักม่วงหนังแซ่บแม่นบ่ บ่ใส่งาใส่หยังบ่
ใส่
มันติดแขวคักบ่ เอาหนึ่งอันหนึ่ง
อันนั้นสามีโอนอยู่บ่
ซื้อซอยน้องก็ มันเฮ็ดยากเติบเด้อครับบักม่วงแผ่นก็ได้ ต้องตื่นแต่เช้าไปหาเก็บต้องตื่นก่อนงัวนะงัวสิกินก่อน
สาวทอดเลยสิผัด
ให้กำลังใจน้องไม่ใช่ดอก เรารู้ แต่ลูกจะคน เป็นลูกคนหนึ่งผัวหนึ่งข้างหลังกันลูกหนึ่งผัวหนึ่ง บัดเมื่อกับแว มากับมาแบคือเก่า มองเก่าที่เดิม เอาคือเก่า บ้านเรายังมัด
ฮะ
ไข่หรือไก่
จังหวะ
ไข่เหรอไปไข่
เอาสองใหม่
ไม่อะไร
12
นี่ 12รุด จะบอกผัวจะได้ว่าจะรุดนะครับ แล้วสิหาย
เอากี่อันนะซ่ากี่อัน
จ้าเด้อจ้าลุงให้
เอาอันหนึ่ง
เอาเบิด เออแดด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 สาวพ่นท่อง สาวคลิกนั่นจ้า
ถูกแนวเว้ยถูก
เอาเลย ให้เจ้า เอาให้
ขอบใจเด้อ
ด้วยเอาขนมไปนำ เอาพริกมาขึ้นเอาไปอยู่นี่ ว้า